เจอแบบนี้อย่าจ่ายสายการบินเป็นคนเปลี่ยนเวลาบินเราเอง แต่เวลาที่เราจะขอเปลี่ยน flight บิน กลับมาเก็บค่าธรรมเนียมกับเรา คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเป็นแบบนี้ค่ะ กล้วยจองตั๋วการบินไทยผ่าน Traveloka ซึ่งปกติแล้วเนี่ย Traveloka เป็นแอปที่กล้วยใช้จองตั๋วเป็นประจำ นี่คือ flight บินเดิมที่กล้วยจองนะคะ จะไปถึงสุวรรณภูมิตอน 2 ทุ่ม 50 แต่หลังจากนั้นประมาณ1อาทิตย์กล้วยได้รับแจ้งว่าสายการบิน reschedule หรือว่าเปลี่ยนเวลาบินของกล้วย จะไปถึงกรุงเทพประมาณ3ทุ่ม45 ถึงแม้จะเปลี่ยนเวลาบินกล้วยแค่1ชั่วโมงนะคะ แต่กล้วยก็ไม่สะดวกที่จะบินค่ะ เพราะว่ากล้วยมีต่อเครื่องที่สุวรรณภูมิตอนประมาณตี 1กล้วยก็เลยโทรหาการบินไทยเพื่อที่จะเปลี่ยน flight บิน แต่การบินไทยแจ้งว่าเนื่องจากว่ากล้วยเนี่ยจองตั๋วผ่าน Traveloka เพราะฉะนั้นกล้วยจะต้องดำเนินการผ่าน Traveloka แล้วก็เอ๊ะ แล้วหนึ่งคือปกติเวลากล้วยจองสายการบินผ่าน Traveloka ค่ะแล้วเกิดมีการเปลี่ยนเวลาบินขึ้นมาเนี่ยกล้วยแค่ยกหูหาเขานะเขาก็จะเปลี่ยน flight ให้กล้วยเลย แต่การบินไทยอ่ะไล่กล้วยไปทำกับ Traveloka ไม่เป็นไรค่ะเงื่อนไขนี้กล้วยรับได้อาจจะอยู่ที่สายการบิน แต่ก่อนที่จะวางสายจากการบินไทยไปเนี่ยกล้วยก็ถามเขานะคะว่า flight กล้วยเนี่ยโดนเปลี่ยนเวลาบินประมาณเกือบ1ชั่วโมง แบบนี้เนี่ยสายการบินเปลี่ยน flight ให้ฟรีหรือเปล่า ซึ่งสายการบินบอกว่า ถ้าหากว่าสายการบินเป็นคนเปลี่ยนเวลาบินเองมากกว่าครึ่งชั่วโมง จะไม่มีค่าธรรมเนียมในการเปลี่ยนเที่ยวบินกล้วยก็เลยวางสายไปแล้วกล้วยก็ไปทำเปลี่ยนในระบบกับ Traveloka แต่ปรากฏว่าตอนที่กล้วยทำเรื่องเปลี่ยนไปแล้วก็ได้รับอีเมลจาก Traveloka ค่ะว่ามีค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนตั๋ว นี่คือค่าธรรมเนียมในการเปลี่ยนตั๋วใหม่ของสายการบิน 4,000 บาท แล้วรวมส่วนต่างค่าตั๋วใหม่นะคะ เป็นเงินทั้งหมด 6,990 บาท นี่แค่กล้วยต้องการเปลี่ยน flight แค่ขาไปขาเดียวนะ แต่ใดๆคือค่าธรรมเนียมในการเปลี่ยนตั๋ว อันเนี้ยกล้วยไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเก็บกับกล้วย กล้วยก็เลยโทรกลับไปหา Traveloka ค่ะ เขาก็บอกว่ากรณีนี้ถ้าหากว่าเราต้องการจะเปลี่ยน flight บินจะต้องอีเมลบอกเขา เราก็แบบ เฮ้ยแล้วปุ่มบนแอปจะมีไว้ทำอะไร และอีเมลฉบับต่อมาที่กล้วยได้รับจาก Traveloka หลังจากที่เขาบอกว่าจะประสานงานให้ ก็คือกล้วยจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียม 500 บาท และรวมทั้งหมดแล้วต่อคนเนี่ยจะต้องจ่ายอยู่ที่ 3,444 บาท 3,444 บาท เท่ากับว่า 4 คนน่ะกล้วยต้องจ่ายเงินประมาณ 13,000 ค่ะทุกคนในการเปลี่ยนตั๋วขาไป ทั้งที่สายการบินเป็นคนเปลี่ยนเวลาบินกล้วย กล้วยก็เลยโทรกลับไปหา Traveloka ค่ะ บอกว่ากรณีนี้ถ้าอย่างนั้นกล้วยไม่เปลี่ยนแล้วค่ะกล้วยขอคืนเงินเลยไม่บินแล้ว แล้วพอทำเรื่องคืนเงินไปสายการบินไทยไม่อนุมัติ เพราะเขาบอกว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงเวลาบินในระบบ เอาละดิ มันก็ขึ้นชัดๆอยู่นะว่า reschedule by airline กล้วยก็เลยตัดสินใจโทรกลับไปหาการบินไทยอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วกล้วยก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น เขาก็บอกว่าคือตั๋วกล้วยเนี่ยมันทำผ่าน Traveloka เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องดำเนินการผ่าน Traveloka แต่ค่าธรรมเนียม 500 บาทที่คุณเก็บกับกล้วย ทั้งๆที่คุณเป็นคนเปลี่ยนเวลาบิน แล้วคุณก็โยนลูกค้าไปมาแบบนี้ คืออย่างน้อยอ่ะกล้วยจองตั๋วการบินไทยกล้วยก็เป็นลูกค้าการบินไทย แต่การที่คุณโยนกันไปโยนกันมาแบบนี้คุณเอาลูกค้าไปไว้ตรงไหน แล้วตอนนี้จะให้ลูกค้าทำยังไง ในเมื่อ Traveloka บอกว่า Traveloka ก็ไม่ได้เก็บ แต่เป็นการบินไทยเก็บ แต่พอโทรมาหาการบินไทย การบินไทยก็บอกว่าจะไม่มีการเก็บค่าธรรมเนียมกับลูกค้า สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ที่คุยกับกล้วยนะคะ ก็บอกให้กล้วยรอสายน่าจะไปปรึกษากับหัวหน้างานอะไรสักอย่างนะ แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็กลับมาบอกกล้วยอีกครั้งหนึ่งว่ากรณีนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะทำการ waive ค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด โดยที่จะทำการเปลี่ยนตั๋วให้กล้วยฟรีเลย แต่เนื่องจากว่าวันที่กล้วยคุยกับเขามันเป็นวันเสาร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะยื่นเรื่องขึ้นไปให้ แล้วรอดูอีกทีหนึ่งว่าวันจันทร์เนี่ยจะสามารถทำการเปลี่ยนตั๋วได้ไหม นั่นแสดงว่าตั๋วกล้วยยังไม่ confirm จนกว่าจะถึงวันจันทร์ กล้วยก็เลยบอกเขาไปค่ะว่าได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นกล้วยจะรอถึงวันจันทร์ ถ้าหากว่าเปลี่ยนได้ก็จะมีอีเมลตั๋วใหม่เข้ามาให้กล้วยเลย หลังจากที่กล้วยคุยกับเจ้าหน้าที่การบินไทยเสร็จ กล้วยก็ติดต่อกับ Traveloka อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วกล้วยก็บอกเขาว่าการบินไทยจะทำการเปลี่ยนตั๋วให้กล้วยฟรีนะคะ แต่ถ้าหากว่าวันจันทร์กล้วยไม่ได้รับตั๋วฟรีจากการบินไทย กล้วยจะทำเรื่องคืนเงิน แล้ว Traveloka จะมาปฏิเสธเรื่องการคืนเงินกับกล้วยไม่ได้แล้วนะ แล้วกล้วยก็ส่งไฟล์เสียงไปให้ Traveloka ด้วยว่ากล้วยไม่ได้พูดเองเออเองนะ สรุปเคสนี้นะคะ วันจันทร์เนี่ยกล้วยก็ได้รับตั๋วใหม่จากการบินไทยมาค่ะ ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณการบินไทยแหละที่ช่วยดำเนินการให้ ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเจอแบบนี้บ้างไหม แต่ถ้าหากว่าเจอกรณีเดียวกับกล้วยเคสแบบนี้อย่าจ่ายนะคะ ไม่ใช่ความรับผิดชอบของเราที่เราจะต้องจ่ายค่ะ